ก็ลุงหลอด FC สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามา เก็บมาแล้วนะครับผมหอยเขาเรียกหอยเอ่อ แช่น้ำไว้นะครับผม แช่ไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับสองคืนแล้วนะครับ นี่นะครับผม แช่ไว้ประมาณสองคืนนะครับผมลุงหลอดก็ไปทำสวนมาเล็บก็ดำนะครับผมยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ นี่นะครับผม ปลูกเอาอีตู่มาเหน็บนะครับผม นี่ก็ผักชีนะครับผม นี่หอยนะครับผมเขาเรียก หอยเล็บม้านะครับผมนี่นะครับไปงมตามคลองนะครับผมไปกับน้องฟิวนะครับผมกับลุงหลอด กับน้องลีโอด้วยนะครับผมไปเมื่อวานนี้ไปกินข้าวปลากันนะครับผมปลาให้น้องลีโอไปแล้วก็ ลุงหลอดก็เอาหอยมานะครับผม แล้วก็จะมาต้มนะครับผม แช่น้ำไว้สองคืนก็ คืนหนึ่งก็ต้มนะครับผม พอต้มเสร็จก็แกะเอาเนื้อมันแล้วก็ล้างดีๆแล้วก็มาผัดนะครับผมหอยเล็บม้านะครับผม อร่อยมากมายเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวก็จะไปดูตอน ผัดนะครับผม นี่ครับกำลังต้มนะครับผม ใส่ตะไคร้ด้วยนะครับผม หอยเล็บม้า ควันกำลังขึ้นเลยนะครับกำลังต้ม ต้มสุกแล้วเราก็จะไปแกะนะครับ ขณะนี้เราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มาแกะนะครับผมแกะใส่กล่องไว้นะครับผม เพื่อที่จะเอาไว้ทำกับข้าวนะครับแกะเสร็จเราก็ล้างน้ำอย่างดีนะครับผม หอย เล็บม้านะครับ หลอดก็ไปงมมาจาก คลองกับน้องฟิวนะครับผม ก็ไว้ทำกับข้าว ว่าเราจะทำเมนูอะไรนะครับ นี่ก็ ต้มเสร็จแล้วก็แกะนะครับผม สวัสดีครับนี่ไงครับผมหลังจากที่เราเก็บมาแล้วก็เรามา ต้มนะครับผมแช่น้ำไว้สองคืนนะครับแล้วเราก็มาต้มนะครับ ต้มเสร็จเราก็แกะนะครับผมแกะเอาแต่เนื้อมันนะครับผมเอาแต่ตัวมันเปลือกมันทิ้งนะครับผมไม่กินนะครับมันแข็ง <laughs> ก็ เอามาผัดกะเพราใส่กับ ถั่วด้วยนะครับผมปัตติโท ท่าทางจะอร่อยมากเลยทีเดียวนะครับผม ก็แกะเสร็จเราก็ล้างน้ำอย่างดีนะครับไม่ให้มันมีดินนะครับ แล้วเราก็มาผัดนะครับผม ผัดเสร็จแล้วก็ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมโอ้โหอร่อยอย่าบอกใครเลยนะครับผม ถามว่าลุงหลอดกินหรือยังยังครับลุงหลอดเดาเอานะครับผม <laughs> ถ้าทางมันจะอร่อยมากเลยทีเดียวนะครับผม อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้นะครับผม ก็ไปหามานะครับผมหาเองให้แฟนทำให้นะครับผมเมียน้อยทำให้นะครับผมเมียลุงหลอดชื่อน้อยนะครับผมก็ทำให้ลุงหลอดกินนะครับผม เป็นแม่บ้านที่ดีมากเลยนะครับผม ทำอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ นี่ก็อร่อยอีกแล้วนะครับผมลุงหลอดเดาเอานะครับผม <laughs> ก็มากินข้าวด้วยกันนะครับผมผัดหอยเอ่อหอยเล็บหอยเล็บม้านะครับผมหอยเล็บม้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ